สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาบุญพระเวียนมาฟังเทศน์มหาชาติน้ำเกิดเด้อพี่น้องเลยวันนี้ครับสวัสดีครับหมูป่าครับพวก
มาเอาบุญ
ไอ้หมูป่าครับพี่น้อง
พวก
สวัสดีค่ะ
นะครับ
คุณครู
คุณครู่ครับพี่น้อง
อ่า
คู่ใจดี
ผู้ใจดี
มาเอาบุญ
มาเอาบุญแล้วร้อยสักครู่ครับยูทูบเบอร์สิมาพอกันอีกครับ
โอ้
ไอ้จ้าฉากพอสิมาเรียนบอก
สิมาอยู่
พอดีแล้วครับก่อนนะ
เพิ่นสิมาอันนี่ล่ะมาเอาบุญน้ำกันนี่ล่ะ
บุญเขากี้
มาไอ้ปุ้ยเฮาได้หยังส่วนป้ากินล่ะ
อีแล้วหาทิ้งตัวเข้าไปแล้วเนี่ย
ไหน หุ่นอยู่ในเฮียนก็มีพี่น้องเด้อสิพาเขาไปเบิ่งโอ้นักธุรกิจใหญ่พุ่นนึงเว้าโทรศัพท์ได้พี่น้อง
บ่ได้เข้าเทียได้เล่า
โอ้เอาให้เราเว้าโทรศัพท์ก่อน
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาวุ้นข้าวจี้บ้านน้องน้อยนะครับมื้อนี้
มาเอาบุญได้ต้มปลาไหลพร้อม
มาต้มปลาไหลครับมื้อนี้ทั้ง
หาไว้ท่า
อาหารสิงโตก็มีมื้อนี้หลายแนวอยู่แนวกินมื้อนี้เพิ่นต้อนรับดี
จ้าจ้าเอาข้าวปุ้นก็มี
ข้าวปุ้นก็มีอาหารต้องกินเฮ็ดกินเอง
ตอนรับดีได้เฮ็ดกินเองแล้วเดี๋ยว มันย่านว่าถือปากเฮ็ดกินเองเลย
ย่างว่า ใจได้เฮ็ดเอง
ว้าดนี่อาหารสิงโตเฮา สิลาบ
เฮ็ดที่ต่อเราเปลี่ยนไหม
เอาหาเว้าเลยเถอะปักมนๆหรือว่าจังไดถาม ผู้เพิ่นผู้เล่าสิกินเนี่ย
ปักมนๆล่ะ
ผู้เล่ากินนี่บ่หรือว่าอั่น กินได้ซุแนวอ๋อ
จบก่อนเนาะ
เป็นไดเฮาผู้ต้มปลาไหล
เดี๋ยวต้มปลาไหลบ่ทันเดือดน้ำบ่ทันเดือดครับ
หาค่าตะไคร้อยู่
แต่ก็เอง
ย่างเข้าย่างออกหลายรอบแล้วบ่ทันได้หยังอยู่
เนี่ยซอยจุให้แม่บ้านก่อนพี่น้องนี่ มักซอยจุ
เราว่าเราบ่เฮ็ดเด้มื้อนี้เราแต่งตัวมางามหั่นน่ะ
เนี่ย หมู่แม่บ้านแต่งตัวมางามมึงแบงดัง
พอบ้านแต่งตัวขี้ร้ายก็เฮ็ดไปตัว
พอคั่วเฮ็ดอย่างเดียว
เอาจั่งซั้นล่ะ
ซอยจุซอยจุ
พอบ้านใจกล้า
ท่านมีแก้วอยู่
ก็ต้องจั่งซี้ล่ะ
เนี่ยซอยจุก่อน
เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆมันบ่ฟ้าวดอกเอาบุญหมดมื้อละมื้อนี้
ครับ ครับ บุญวัดเมืองมาแรกมีรถแห่เลยครับ
มี
แรกมีรถแห่
รถแห่ กินแล้วก็ไปแห่ตัวเฮา
กินแล้วก็ไปฟ้อน
พู้นเพิ่นนั่นกำลังเฮ็ดข้าวจี่อยู่วัดพู้น
ตัว นึกว่าเป็นตาอยากแต่
บัดจั่งกินแห่แล้วซะก็ยังไปขอเพิ่นเพิ่นให้อยู่ดอก
พระเพิ่น พระเพิ่นให้กินน้ำบ่
ให้
เตี้ย
เพิ่นก็แบ่งให้ซุคนล่ะกินอยู่ดีมีแรง
สวัสดีครับแม่น้อมผมก็มาครับ ไปซอยทั้งวัดครับ
เขาก็มา
<laughs> ไปซอยเป็นปั่นเขาเก้เก้เขาแล้วแล้ว
เพิ่นแล้วไปข้าวจี่ลุง โอ้
นั่นน่ะมันเอาขึ้นรถเบิดแล้ว ครับอันเพิ่นเฮ็ดท่านได้แล้วเนี่ยพอขวดสะอาดหลายบ่ทันใจผม
เออ อะไรครับท่านปรุงครับ เอ้ยจูก่อนเอากล้วยหน่อยเจียบส้มก่อน
เอาขวดหน่อยเกือบตรงก่อน <laughs> แน่นอนมาบุญพระเวทบุญเดือนสามบุญเขาเก้โอ้ยหลายบุญขนาด มวนพี่น้องบุญเมื่อเนี่ย
มวน
ทางคนก็ม่วน
ฟังเสียงเพลงก่อนเถอะครับ
มาบุญบ่ดังน้อยเด้อมาเมื่อบุญอีก3 มื้อบุญเด้
สามมือ
มันก็เริ่มมื้อนี้
ร่วมกันเหมือนเลยเป็นบ่ครับ
แม่น
ทั้งพระเวททั้งเขาจี้
ทั้งพระเวทฟังเทศ
เรื่องเทศมหาชาติโอ้
เขาเก้ ครับ
ปะโถเอาปะน่ะมันจังเลี้ยวไปรอบมันยังไม่ได้เห็นดู
ไปเบิ่งทางอัน
ไปเมืองทางพุทธ
คุณครูบัดนี้
พูดกันนะ
ไปเลยจ้า
<laughs>
มาเลยจ้าซอยจู
มาพี่น้อง
อาหารเสือ
จูเบิ่งกันน่ะจ้ะ เอาเลย
เดี๋ยวสิจูให้เบิ่งแม่นบ่
เอาซิมซิมซิม
ซิมเด้อนี่ซิม
บ่แม่นให้เบิ่งดอกซิมเลย
คู่นี้กินได้สุแนวแต่ว่าคู่นี้เราก็กินแต่จบก่อน
เอากิน
เราบ่ทันจบก่อน
เอาบ่เป็นหยังมักไผมักมัน แซ่บไผแซ่บมัน
โอ้ยผู้เห็นหาย
แซ่บคือเก่าแตงโม
ขอบคุณนะคะ
แดงใจไวดีบักแตงโมป้าปุ้ย
หวานอีหลี
จ้า แตงโมมันน่ะบ่ได้ฉีดยาจ้ะมันลำพ่อมันหน่วยจังซี่
สีบางงามแต่ว่าหวาน
จ้า มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมาเอาบุญน้ำกัน
เด้อ
เติมอยู่ทางพุ่นทางเฮียนบ่าวเขียมจ้ะ เรากำลังล่องเครื่องเสียง กินแซ่บๆ
ได้ดีกันเลยค่ะ
พี่น้องกดลงงงอยู่มีแต่อาหารแซ่บๆได้มื้อนี้ต้มปลาไหลก็มี มื้อบุญเนี่ย ใส่หน่อยๆเด้อผมพริกไป
พี่น้องลาบแล้วให้ซิมเลยบัด
เอาซิมตัว
เอาไป
เอาแล้ว
ลาบแล้วซิมเลยพี่น้อง
ลาบเองแซ่บเอง
เจ้าของยอเองเสียบเอง
จอดปลายไปตี
แต่บ่เสียบก็สิว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เสียบอีกล่ะโอ้ยไอ้ของเฮ็ดเองเสียบเองเหรอ
เจ้าลืมมันนึงบ่
ทำไหนล่ะ
ตำบักหุ่ง
นั่น
เอาละเรามีแห้งแน่บ่เอา
เอาต้มปลาไหลพี่น้องบัดนี้โอ้ยลงมาแล้ว
มันจะบ่ล้นบ่
จด เอาเลยเอาเลยบ่ล้นค่อยๆเฮา
ล้นอยู่ในขั้นตอนลง
เบาเบาอึบอึบหลุ่นซอยกันอึบอึบบึบลงมา ว้าวพอดีมา
บาทนี่
ปิมๆเลยบ่เนี่ยน้ำล้นคู่เลยบ่
เป็นตาเสียบหอมห่วยๆเอา
ตีแห้งบ่ได้
บักพริกเจ้าเนี่ยโอ้เขาทาอยู่เด้อให้มันเผ็ดสิตลอดเด้อแม่ค้ากันเลย บ่ได้ปนเองแต่ว่าปัดปนเองมาถึงขนาดพี่น้อง
เอาซ้ำนี่แมันปะ
เอาละมาพริกเพิ่นเผ็ดอยู่
เอากัน
พริกเพิ่นเผ็ด
ฮะ
มาเอาบุญเขาจี้ได้กินข้าวต้มปลาไหลมันเคยมีบ่ครับ
เอาสั่น
มันจะได้ปลา
อยากไปได้ก็ไปหาไปทา
มันก็หมดอยู่เท่านั้นแหละครับต้มปลาไหลนี่สุดยอดของปลาคือปลาไหลนี่แหละครับ
สุดสิ้นมันหมาเนี่ยเพิ่นว่าสุดปลาเนี่ยมันเอียน
แม่นสุดยอดของเอียนครับ
ยากกว่าได้ก็หามาให้ได้ลุงลำบากคักเด้อธรรมดาได้ก้นบักแปดเสียได้ลุง
หาลุงครั้งนึงสิ
นั่นเด้เนี่ยเห็นบ่นี่
บ่แม่นกินแตาซอยเด้
แซ่บเห็นบ่นี่
ต้มปลาไหล
สุดยอด
นี่จังแม่นคู่กศน
จบก่อนซะเนาะกินได้สุแนว มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บ
อยู่น้ำกันบ่กินเหมือนกับบ่รังเกียจเด้
ค่ะ
แต่คู่นี้เราบ่กินกับบ่รังเกียจ
อยู่ได้ค่ะ
เพราะว่า
อยู่นำกันได้
ค่ะ
แม่นค่ะ
ของแสบผู้จักที่ว่าของแสบญาติญาติกันไม่สิเหมือน
ค่ะแม่
จูบบักหอยค่ะ
จูบบักหอยกินแล้วสิพากันไป
กินแล้วก็สิกลับบ้านเด้อค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อันพอกันไหมตอนรถแห่เนาะค่ะเพราะว่า
แล้ว
สิเบิ่งกันสิเบิ่งน้องสาวบ้านสาวปุ๋ยนี่มาอยู่บ้านดงน้อยพัฒนาการแล้ว
หมู่เจ้าอยู่บ้าน
บ่แม่
เจ้าผู้ดี
เอาละ
บ่ปุ้ยตะกี้เราเต้นบ่เป็นเรามาอยู่บ้านดงน้อยแล้วเพิ่นเสียเราอยู่บ้านนี่นำบ่แหม่
เป็นสุนัขมาอยู่เพีย
เพราะว่าคันผู้ใดเต้นใส่รถแห่บ่เป็นเพิ่นบ่ให้อยู่บ้านดงน้อย
โอ้ยมาเรียก
โอ้ย ว่ามันสิได้จ้างเมืองกี่ขนาด
จ้างเบิ่งเด้อบ่าวปุ้ยเจ้าไปไทยวิ่งเอาไปเด้อ
จ้าจ้าจ้า
บ๊ายบาย
จ้า
ขอบคุณค่ะโทรศัพท์ใคร
ไก่บ่น้อยจ้าชาติ
โอ้ยเอาดีครับพี่
ก็ต้องเข้าละ
โอ้ อันนี้ บักยังเนี่ยเพิ่นทั้งนี้กันเนี่ย
บักนาวบ่
บักนาวครับพี่
สมเกียงพี่น้องสมเกียง
สวัสดีครับโอ้มื้อนี้มาเฝ้าๆเลยมื้อนี้ของฝากได้เด้อ
อันนั้น
โอ้ย
ถามเนี่ยนี่ยัง
มามือเปล่าก็ได้บ่เป็น
สีอย่างนี้
อันนี้ผมมาเพราะว่ามีบุญนะครับก็เลยมาสิโอ้ย
สีส้มผู้อยู่ใส่ให้ข่อยถามเจ้าแน่
เอามีสีชมพูอยู่บ่เนี่ย
บ่มันแน่นมันถึงแดดนะ
โอ้ยเบิ่งดูเบิ่งอยากได้บ่นี่
เอาใส่มันก็ได้
อันนี้ตั้งใจเอามาฝากไอ้เพิ่นเนาะครับเนาะเห็นเพิ่นอยากใส่วิกเพิ่นสายคอนเทนต์เห็นเพิ่นเต้นเทิงเสียงนุ่งเสียงหน้านะปัญหาไปเอาไปลามงัวละลาม
โอ้ยเหมือนกล้วยกล้วยสิไล่ส้นแล้ว
ครับ
เอาพอดีละไปมากินข้าวกินน้ำกัน
โอ้ยหิว
แห่ซะเกินนะจังเมียเด้อ
ว่าได้เย็นหลาย
โอ้ยได้ปลาไหลบ่ได้เย็น
โอ้บ่ได้เย็นว่ะ
ไปกินข้าวกินข้าวมาเว้าอยู่กลางแดดนี่ไปพี่น้อง ไปนั่งเส้นนั่งเส้นนั่ง
พอดีละจ้าชาได้เฮ็ดเฟี้ยงมาฝากครับ อันนี้ก็ที่มีหมวกใบเล็กๆน้อยๆครับจากใจอันนี้น้อยตาหักตาออดตาเอียครับพี่น้อง
โอ้ยบ้าปุ๋ยจุพัก
อัน
เอามาคือเจ้าของแท้ปุ๋ย
โอ้ยเห็นบ่คือก็ว่าเฮ็ดแล้วเนาะเฮ้ย
เอาสิฝากแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้เอาลองมึงกัน
มัน
นี่ล่ะลงจากบ่พัดบังคับลง
โอ้มันบ่ลง
ได้แล้วได้แล้วเขาว่าล่ะได้แฟชั่นแม่ปุ๋ยปุ๋ยใส่มันกันนะ
พี่ใส่บ้างแน่นี่
เอานี่ล่ะสิใส่ไปแห่บัดนี้
แต่ว่าวิกนี่ผู้ใดใส่นี่อันตรายเด้
เป็นอะไรครับพี่วางสั่น
ใส่กับบ่ได้ฟอดทุกคนเลย
ใน
เอามันคือแท้ปุ๋ย
คือหยังคือ ปลุกเธอขึ้นมาขาบ่
ไปให้เรากินข้าวกัน
โอ้มีหอดซอยจูครับมื้อนี้
นี่มัน
โอ้
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
มาไปละชุดนึงละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคณะนึงไปแล้ว
ลืมข้าวลืมข้าวลืมข้าว
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบุญมาเฮานะ
ว่าเอาบุญเขากี้อยู่มืออื่นกี้เขาไปวัดก่อน
โอ้
เขาเด่งเนี่ย
อันสิจำหมายเลขที่ได้บ่ล่ะครับ
เนื้องามอีหลีดิ
เนื้องามเนื้องามแห้งครับเนี่ย
ซิมซิมซิม
ผมจำจะบานได้แล้วครับเนี่ย
เอาเลย
คุยได้บ่
คุยเพิ่นสิบ่แนมหนาวครับเนี่ย
บ่แนมดอก
เป็นอย่างน้ำแน่
ครับ เนื้อพลอยแห้งครับ
พ่อยางเนี่ยพ่อยางก็เฮียนดังขวกๆแล้วไหม
ปุ้ยบ่เอาติ
เป็นยังครับ
จังหน่อย
เมื่อวานพ่อยเห็นบอกว่า จะมาลืมมาเลยเพื่อนเอาตะกมกินนมมาอิ่มกินมาอิ่มก็ไปกินน้ำแม่ให้ก่อนนะพี่น้อง
ปุ้ยบ่แห้งแน่
จะมาจมมันอย่างนี้
<laughs>
ใกล้สิได้แห่แล้ว
มา
เนื้อพลอยดี
เข้มจังน้อยพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เข้มบ่
เยี่ยมเจ้
บ่
จะได้วางสั่น
แก้วมันขุ่นแล้วครับ
บ่
มันเลยเติมน้ำปลาหน่อย
เฮ้ยเอาบีซะอีก แต่ละขวดบีเฮา น้องนี้กับน้องแพ็ค มันบ่ได้ดอกพันธานั่นพุ่นอยู่ เอ้ยจับผ้าพระเวทพี่น้อง จินก็ไปจับผ้าพระเวทน้ำโมพุ่นละ มาเก็บภาพพี่ให้น้องเบิ่งคุณล้านเขา สวยหล่อมาก
มีดอก
เดี๋ยวบอกชมพูเนานะ โอ้ย มากราบหลวงปู่กันจ้ะ หลวงปู่กัน
มื้อนี้เป็นสะพานบุญให้กับคุณอ้าย คุณโอตาโบ คุณสมชาย คุณแอดตาคำมื้อนี้เพิ่นมีใจเป็นกุศล เฮ็ดลงท่านไปบุญพระเวทบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นผู้สละทรัพย์ เพิ่นเป็นผู้สละทรัพย์ให้เฮา เอาน้ำไปแจกลงท่านน้ำแจกไปแจกให้แน่ว่าซั่นได้บุญไปนำกันพี่น้องนะ
น้ำกัน
จ้ะ
อันนี้มีน้ำหยังเนี่ยล่ะคนสวย
น้ำล้างสาวนางจำจอโปรโมทแน่น่ะนะ
จ้าน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็ ปูฮาวาย
รับรองว่าร้านนี้
กีวี
เป็นหยังเป็นหยังก็แกงหัวจังสัน
รับรองว่าร้านนี้กินแล้วนี่
ติดใจ
ติดใจ ท่านผู้ใดบ่ได้
ซื้อแล้วก็ต้องกลับมาซื้อซ้ำ
แม่น ดีทุกอย่างอร่อย
ทุกอย่าง แล้วอันสีแดงๆนี่มันหยังนี่
สีแดงๆนี่เป็นน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ค่ะ
แตงโม
น้ำนี่เกรดของคาเฟ่ดีๆเลยได้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นมีใจศรัทธาแม่เพิ่นสละทรัพย์เฮ็ดของแซ่บๆให้เฮากินแม่พี่น้อง
แซ่บอีการันตี
การันตีเศรษฐีใจบุญ
การันตีได้
น้ำกันเด้อขอให้ลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง อันค้าขายกล้วยไม้ก็ให้ราคาสูงๆดอกละ9 บาท10 บาทพุ่นเด้อ เสียอ้ายเอ้ย เจโอเอ้ยเจแอด
สาวนางตำแซ่บเนี่ยกะสิ
จ้าหวังว่าปีหน้าสิได้มาร่วมบุญน้ำกันเด้อมาเฮ็ดเอาเองเด้อปีหน้า
เฮงๆรวยๆคือกันแหละเนาะ
ค่ะทุกๆคนนั่นล่ะที่ร่วมบุญมาน้อง
เดี๋ยวสิเอาไปอันเฮาสิเอาไปวัดเนาะ
จ้าสิเอาไปวัดเด้อพี่น้อง
ไปให้ เพิ่นสิมาฟังเทศน์
จ้าเจอกันอยู่ทางวัดพุ่นละ
สิมาฟังเทศน์ เอามาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง
ของแจกเนี่ย
เอามาเอาอันโรงทาน
เว้าเรียงเว้าเรียงโรงทานบ่ค่อยฮ้อนปานใดพี่น้อง
ทานกับพี่ขา
มาเลย
เอาเลยค่ะได้แซ่บ
เอา
กินเลยค่ะ
ซิเบิงซิเบิงให้แน่
นี่ลงท่านเตะ
แม่น
โรงทานค่ะ
กินได้ยักแก้ว
กินได้เลยค่ะ
เอายังว่าท่านเนาะ
เอาเนี่ยเห็ดกินไปทางแก้ว
อ๋อ
อวยพรให้ผู้ใจบุญแน่น้องกิ้งอวยพรให้ผู้ใจบุญเนี่ย
ผู้ใดผู้ใจบุญ
คุณโอ้
นี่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 โรงทานของคุณนั่นไอ้ายคุณ
กล้วยไม้ทาง
โรงทานสวนกล้วยไม้ คุณอ้าย คุณโอ้ คุณสมชาย คุณแอดคอยมีความสุขหลายๆจ้าลำลำเรื่อยๆลำลำเรื่อยๆเฮงๆปัง
ไปหาหน้าเฮาไปวัดน้ำกัน
ดอกกล้วยไม้ให้ออกมาห่วงทอเพชร
ตะยานเด้อ
ให้มีจัก20ดอกนี่เด้อห่วงหนึง
เขาพาจำเจาะ
แม่น
สิว่าไงเป็นตะยานเถอะนะ วันนี้สิพาเบิ่งวิธี
คุณอ่ะฟ้องเงินเอาไม่ใช่เราหรอยายฉีดพวกสิบ่กิน
ถ้าตรงตวงย่างดีพี่น้องมีแก้วแก้วย่างกับเป็นแก้วตวงแก้วตวง มา เออหยิบเอาหยิบเอา อาจจะแก้วก็เอาไป มาแล้วพญารุ่นมาแล้ว มามามา
อ่านแห้งเนี่ย
มามา
อ่านให้แน่
คุณรุ่น
ได้ไหม
โรงทาน สวนกล้วยไม้
อ่า
คุณอ้ายคุณโอ
ครับพี่นุ่นครับสวัสดีพี่น้อง
ไทย
ไปทุกคนแล้วครับพี่น้อง
เอาเรามาทนปืน
โอ้ลงท่าน
แม่น
คนนี้ใจบุญใจกุศลอยากร่วมบุญ
เอาปูเอาไปให้ยาตู้น้ำแน่
เจริญลุงเลี้ยงเด้ออีหล่าเอ้ยลำลำเรื่อย
จะแนวแซ่บๆสิบอกว่าน้ำมันนี่ให้แซ่บคัก
ใส่น้ำเลย
มันเป็นน้ำสตรอเบอรี่เกรดของคาเฟ่เลยได้
มาเอานี่มันของแซ่บ
แล้ววันนี้ก็ต้องไปส้นแก้วสีฟ้าส้นแก้วกันกับ ยายตู่
ผู้ดีมีตู่ไปตรงหน้า
พี่เสียนค่ะ
นี่ผู้ใดเลี้ยง
คนบริการมีต้องคนสวยๆงามเนาะ
เอาปู ปู เอาไว้โดนกับบ่เป็นหยัง
เจ้
แม่น เอาถือไปให้เล่าเลย
เมตู่ว่า
เอาไปเลยอันลุงใส่อันตู้เย็นไปเลยแล้วผู้ใดบ่ทันได้กินไปทางคุณบอกมาเอาเลยเด้อ
แซ่บ
แซ่บอยู่เด้
อันนี้ไปฝากเมตู่กันเด้อ
จ้า
อันสั่นละ
อวยพรแน่ลุงลุง
เรามักสีนั่น
อวยพรให้เจ้าของสวนกล้วยไม้แน่ลุง
โอ้ยพ่อแล้วมันนี่ว่าเลื่อนลุงเลี้ยงถ้ามาค้าขายกันเราลำเรื่อยๆเด้ออีหล่าเอ้ย
สาธุ
โชคให้มัน
ผู้เฮ็ดก็ให้โชคให้มันนะ
เมียน
สาถูกกล้วยไม้ดอกซ้ำใดเกาะออกม่วงซ้ำใดเกาะ
สัมเพ
นี่นะว่างอ่อนช่วงหลายพี่น้องเลย
ป้ากินนั่นก็ไม่เห็นเอาเลยใส่ได้ขาเดียว
เอาพี่น้อง
เอาไปเนี่ย
เอาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะยายบานจำเจาะค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
มื้อนี้ครับพี่น้องมื้อสันวันนี้ครับหลังจากเขามีบุญปันโกกี้เรื่องบุญประเวทมหาชาติของบ้านดงน้อยของเขาครับพอดีครับพี่น้องมีคุณพ่อคุณยายครับใจดีหรือว่าเยื่อยอ้ายน้องนุ่งสุขุสุขนครับมื้อนี้มอบเป็นสะพานบุญให้ครับ อยู่ผู้อยู่ไสก่อน
ผู้อยู่ทางสวนกล้วยไม้อยู่ทางนครปฐมจ้ะ สิเป็นเสียอ้ายเป็นเจโอเป็น น้องชัยแล้วก็น้องแอดเพิ่นมี จิตใจเป็นกุศลเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดต่อไปอีกค่ะอยากต่อบุญไปอีกก็คือเฮ็ดโรงทานน้ำแซ่บนี่ไหมค่ะ
บ่คัก
เอาไปแจกพี่แจกน้องเฮาอยู่ทางวัดเนาะค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะบ่ปุ้ย
แม่สาธุก็สิไปอนุโมทนาบุญกับที่มาเกินแซ่บ
เอาลองที่มันเป็นจังได
อันตกลงเหมาอันร้านสาวนางอีกที
แม่นมันเป็นน้ำที่แบบว่าเบิ่งแต่ผู้ส่งก็ได้พี่น้องให้แนมหน้าผู้ส่งก่อน มีถึงแต่ผู้อันนี้เราบ่ต้องเว้าถึงดอกค่ะว่าน้ำนี่แซ่บขนาดใด
มีหยังครับ ผู้ช่วงนี้ผู้หยังก่อน
มีแต่ผู้งามๆเขาคัดเกียรติมาระดับสุดยอดเลย
เอาบ่ได้ว่าเรียกผู้งามมวนมาอย่างอีก
หยอดกูว่างามนะ
ใช่ก็จะไปกินกันหนึ่งสองสาม
ยิ้มตลอดเวลาเด้อ
นะพี่น้องครับวันนี้ก็ได้เดินทางไปวัดพุ่นนะครับไป ไอ้หมูกระเจ้ามาฟังเสียงฟังธรรมพี่น้องก็ได้กินอาหารของพี่น้องเอ้ยกินน้ำเย็นๆๆเนียนสุดๆจาก
กินน้ำแซ่บ
เอาครับอย่ามันเสียบทั้งรถครับพี่น้องโอ้ยไอเดียดีแต่ว่ามันกิ้งไหมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปิดให้มันวีดปากได้หรอ
เดี๋ยวมันจะเพียด
เหมือนแต่มันจะเพียด ผู้ทรงน้ำมันจะพูดจบๆพี่น้องเอ้ย
เอียนมาเอาน้ำเด้อเอียน
มาเอาเด้อน้ำวิทย์มืออื่นซื้อเด้
ไปหาน่ะพี่น้อง ไปวัดน้ำกันจ้ะ กูล่ะไปเฮ็ดโรงทานอยู่วัดไปหาน่ะเฮาโอ้สวย เอาต่อก็ได้ คอยกระตื้นหมด คอยกระตื้นหมด ไปไป ฮอดวัดแล้วเด้อ
ตอน ดังว่า
กำลังเทศน์
โอ้ยเจ้าหวาน จานประเสริฐกันน้อง แต่จอยกันดา โลกา ให้ยอมเท่า ได้รับฟัง โอ้ยก้าวถึงหมด น้อยที่ขอจากทักที มีสิทธิ์ขอนั้นลอยพุทธรีลามขอ แก่ คือดังนั้นตะวันสมกองของเดิมทั้งสอง แก้วกันสอนแก้วจะรักกันเดิม ขอที่น้ำ พุทธลามเดิม เอาบ่ได้ พุทธหน่อยนั่งเข้ากำลังเดิมเดิมสีสุพรรณเติมมากะต่อลงเล่นได้ ท่านบ่ได้จังสีนังน้องกำบอง
พูดน่ะ
หมดไป
เดี๋ยวอยู่สามแก้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆให้ได้กินทั่ววัด
ขายดีขายดี โอ้ยพี่น้องเลย
กินข้าวจี้กินข้าวจี้
ข้าวจี้ กินอันนี้ปูฮาวายแก้มข้าวจี้จ้ะ
ขาดปลาแดกบองไว้หน่อยดิ
ค่ะปลาแดกบองแต่ไม่มีปนปลาย่างอยู่สิไปกินกับปน
ไป
แซ่บพี่โต
เอาหัวไปน้ำเถอะ
ไปตัวสิไปหนึ่งเขามานี่
โอ้ อย่างนอกบ้านนี่พี่น้องเอ้ย ปลาลูกตกเฮี้ยนบ้านนี่
เอาขึ้นไม่ได้ยุ
ปลาหัวมันจะแซ่บอย่าเพิ่ง
สีกาไป
ไม่หยังนั่นนะไปสวด
อันนี้มันกาบินขวม
โอ้ บ่ยอมรับได้ว่าไม่อ่ะ นี่นะพี่น้องพี่นี่บุญปันกีของเราครับวันนี้มือฟังเทศน์เด้อพี่น้องครับ
บุษดีเย็นพาทีของลูกรักทราบประจักษ์ว่าเป็นบุญพ่อทุนหัวจะยกมูลพันตะลึงให้ถึงตัวทราบไปทั่วกรุงศรีพีกับศรีเต และตั้งชื่อว่าพระเวสสันดรก็เกิดในตอนปลอบพ่อค้าในเวลาเดียวกัน
จากการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเฮ็ดโรงทานทำพวกกันที่กระทำนาที่เป็นสะพานบุญให้ ผู้ใจบุญทางกรุงเทพเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้เอาน้ำแซ่บๆมาแจกให้พี่ให้น้องเฮากินเนาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อผู้ที่ ให้มาทำบุญทางสวนกล้วยไม้น้องอ้าย เสียอ้ายน้องโอน้องแอดน้องชัยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องสาธุให้ร่ำๆรวยๆเด้อ
สวัสดีครับ